สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้นะคะเป็น lesson ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ โอ้ เด็กๆเก่งมากเลย มาจนเกือบจะสุดครบทั้ง สิบสอง บทแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ครูก็มีคำศัพท์มาฝากกันเช่นเคยเลยนะ Football English วันนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ โอเค เราพูดถึงเรื่องของ fouls นั่นเองนะคะ การทำผิดกติกานะคะ คำว่า foul เนี่ยในภาษาไทยก็จะแปลว่าทำผิดกฎกติกานั่นเองนะคะ สะกดอย่างนี้นะคะ F O U L นะคะ อ่านว่า foul ถ้า foul หลายอันก็เติม s fouls อย่างนี้นะคะ fouls ก็แปลว่าทำผิดกติกาอ่ะมีอะไรบ้างมาดูรูปแรกกันเลยนะ อันนี้ก็เห็นชัดๆเลยว่าขัดขาเนาะ โอเคทำให้อีกฝ่ายหนึ่งล้มใช่ไหมคะนะ ก็เป็น foul เหมือนกัน คำว่าขัดขาก็คือ tripping นะคะ tripping สะกด T R I P P I N G นะคะ tripping แปลว่าล้มหรือว่าขัดขานั่นเองนะคะ ปกติแล้วคำว่า trip T R I P เนี่ยนะคะ มันแปลได้หลายอย่างนะ แปลว่าล้มก็ได้นะคะ หรือแปลว่าไปเที่ยวก็ได้นะ ไปทริปต่างๆ ใช่ไหมเราเคยได้ยินคำว่าทริปเนาะ ทริปไปนั่นไปนี่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคำกริยาเนี่ย trip แปลว่าล้มนะคะทำให้ล้มนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ โอ้คำนี้แปลว่าสบถด่าทอด้วยคำหยาบคายนั่นเองนะ เป็นไม่ค่อยดีนะ นิสัยไม่ค่อยดี อ่ะเขาก็อ่านว่าอย่างนี้นะคะคำนี้ก็คือ swearing swearing นะคะ สะกด S W E A R I N G นะคะ swearing นะคะคำว่า swear เนี่ยนะคะ ปกติแล้วนะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า เอ๊ะ swear มันแปลว่าสาบานใช่ไหมอะไรเงี้ยในในเชิงภาษาอังกฤษเนี่ยคำสาบานเนี่ยเป็นคล้ายๆกับสิ่งที่ไม่ควรพูดประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอามาเรียกเป็นคำด่าคำว่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่า swearing นั่นเองนะคะ เป็น verb เป็นคำกริยานั่นเองนะคะ ก็ไม่ดีเหมือนกันนะในฐานะผู้เล่นเนี่ยนะคะ ไม่ว่ากรรมการจะตัดสินดีไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยก็ควรที่จะเก็บอารมณ์เนาะ แต่ว่าบางทีเกมมันเดือดก็อาจจะทนไม่ค่อยไหวก็ swear กันออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ จริงๆถ้า swear ออกมาแล้วกรรมการรับได้โอเคเขาก็อาจจะไม่ฟาวก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำนะคะ ต่อไปนะดันกันไปมานะคะคำนี้เรียกว่า pushing นะคะ pushing นะสะกด P U S H I N G นะคะ pushing มาจากคำว่า push นะคะ push แปลว่าผลักหรือดันนั่นเองนะคะ ถ้าผลักหรือดันใช้มือดันมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ กรรมการเห็นก็จะโดนนะ ก็คำนี้ก็ push นะคะ แปลว่าผลักหรือดันนั่นเอง ต่อไปค่ะ ขว้างลูกฟาวนะ เห็นไหมแทนที่จะขว้างลูกแล้วเท้าก็ต้องอยู่นอกเส้นใช่ไหมอันนี้คือฟาวแน่นอนนะ เขาก็เรียกว่า foul throw foul throw นะคะ foul ก็ผิดกติกาเนาะ throw T H R O W นะคะ throw แปลว่าขว้างลูกนั่นเองนะคะ ขว้างลูกแบบผิด กติกานะคะ ก็ฟาวไป ต่อไปค่ะ โอ้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังเลย การเล่นที่อันตรายนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า dangerous play dangerous play นะคะคำว่า dangerous กดอย่างนี้นะคะ D A N G E R O U S นะคะอ่านว่า dangerous นะคะ danger นะ ไม่ได้อ่านว่า danger นะ danger นะ dangerous แปลว่าอันตรายนะคะ play ก็แปลว่าการเล่นเนาะสะกด P L A Y นะคะ ก็คือเล่นนั่นเองนะจังหวะเนี้ยน่ากลัวมากเลย เพราะอะไร คนนึงจะเอาหัวโหมง อีกคนนึงจะเอาสตั๊ด toe punch ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่รองเท้าสตั๊ดเนี่ยมันจะมาโดนหัวได้นะ ดังนั้นเนี่ยอันตรายมากๆเลย ถ้าสตั๊ดเนี่ยตอกเข้าไปบนหน้าเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยนะ เลือดไหลซิบๆได้นะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ฟาวเหมือนกันนะ ทำให้เสียเวลานะ อ่า เวลาเปลี่ยนตัวเวลาอะไรอย่างเงี้ย เดินเข้าเดินออกนะ ใช่ไหม เขาก็เรียกว่า time wasting time wasting นะคะ สะกดอย่างนี้นะ time T I M E นะ อ่านว่า time time แปลว่าเวลานะคะ ต้องมี m เบาๆด้วยเนาะ time นะคะ อีกคำหนึ่ง wasting สะกด W A S T I N G นะคะ wasting นะคะ แปลว่าทำให้เสียหาย ทำให้สิ้นเปลืองประมาณนี้นะคะ คำนี้นะ W A S T E เนี่ยถ้าเป็นคำกริยา waste แปลว่าเสียหายนะคะ ถ้าเป็นคำนาม waste ตัวนี้แปลว่าของเสียก็ได้นะคะ ของเสียที่กินไม่ได้แล้วใช้ไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่า waste เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะอันนี้นักฟุตบอลชอบทำกันมากเลย แต่จริงๆแล้วไม่ควรทำนะ เขาเรียกว่า spitting นะ spitting แปลว่าถุยน้ำลายเนาะ spitting สะกดอย่างนี้นะคะ S P I T T I N G spitting นะคะ ก็ถุยน้ำลายออกมาอาจจะแบบดินเข้าปากหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็บอกไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ แต่ก็นะ บางทีก็เขาไม่เห็นก็เออไม่เป็นไรหรอก ถ้ากรรมการไม่ว่าก็บางคนก็ชอบทำอย่างเงี้ย แต่ว่าออกนอกสนามมาแล้วเนี่ยไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะ spitting โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยนะ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าโควิด สิบเก้า นะมันติดต่อกันทางสารคัดหลั่งก็คือพวกน้ำมูกน้ำลายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะถุยน้ำลายลงพื้นเลยนะคะ อันตรายนะ อาจจะมีเชื้อโรคมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เรามีเชื้อโรคเราถุยน้ำลายแล้วคนอื่นเขามาโดนอย่างเงี้ย เราก็บาปใช่ไหมมันก็เอาเชื้อโรคไปติดเขาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะยังไงเลยนะคะ ไม่ควรถุยน้ำลายลงพื้นเลยนะคะ ต่อไปค่ะแน่เอาตัวเข้าขวางไว้อย่างนี้เลยนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า obstruction obstruction นะคะ สะกด O B S T R U C T I O N obstruction นะคะคำว่า obstruct แปลว่าขวางนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น obstruction เป็นคำนามแปลว่าการขวางนะ เอาตัวเข้าขวางไว้นั่นเองนะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถได้ลูกอย่างเงี้ย ขวางมากไปก็อาจจะฟาวได้อะไรประมาณนี้ มือไปโดนเขาอะไรเงี้ยไปทำให้เขาบาดเจ็บอย่างนี้นะ อ่าต่อไปอันนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่นักฟุตบอลหลายคนชอบทำนะคะ เป็นแบบว่านักแสดงย่อยๆ ประมาณนี้เขาเรียกว่า diving นะคะ สะกด D I V I N G นะคะ diving dive เนี่ยเป็นการถลาตัวพุ่งตัวนะ แล้วก็ทำท่าเหมือนแหม เหมือนได้รับบาดเจ็บนะ แกล้งทำเป็นโอดโอย แล้วก็เรียกกรรมการมาบอกโอ๊ยเจ็บอย่างง้นเจ็บอย่างนี้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้โดนตัวด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่หลายคนก็โอ้จังหวะนี้ต้อง dive แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย เผื่อจะได้ลูกโทษนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกการกระทำแบบนี้ว่า diving นะคะ ก็คือเหมือนถลาพุ่งตัวม้วนตัว แล้วก็ทำให้กรรมการเขาแบบอุ้ยเห็นว่าเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บประมาณนี้ แต่จริงๆไม่ใช่นะ อันนี้ก็เป็น skill อย่างหนึ่งนะคะ สุดท้ายนะคะเรียกว่าการแสดงออกแบบไม่มีน้ำใจนักกีฬาอ่าแบบบอลแพ้คนไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่าไปว่าเขาไปทำท่าไม่ดีอ่าไปทำแบบว่าอะไรอะทำกริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ เรียกว่า unsporting behavior นะคะ unsporting สะกดนะคะ U N S P O R T I N G นะคะ unsporting เรารู้คำว่า sport เนาะแปลว่ากีฬานะคะ sporting ก็แปลว่าในการเล่นกีฬา ถ้าเติม un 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 อยู่หน้าคำไหนเนี่ย เอาแปลว่าร้อยทั้งร้อยละกันนะ เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ถ้า un อยู่หน้าคำไหนมันแปลว่าไม่ เพราะฉะนั้น unsporting ก็แปลว่าไม่กีฬา ก็คือไม่ไม่เป็นนักกีฬาประมาณนี้นะคะ ส่วนคำว่า behavior สะกดนะคะ B E H A V I O R นะคะ behavior นะคะ behavior อ่าแปลว่าพฤติกรรมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมที่มันไม่เป็นนักกีฬานั่นเองนะ ก็คือแสดงออกแบบไม่มีน้ำใจนักกีฬา จะแบบว่ายกมือยกไม้ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าฟาวได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เอาละค่ะ เราเรียนกันครบแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบ คำ เรามาทบทวนกันก่อนเนาะ เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ tripping tripping swearing swearing pushing pushing foul throw foul throw dangerous play dangerous play time wasting time wasting spitting spitting obstruction obstruction diving diving unsporting behavior unsporting behavior โอเคค่ะ เราเรียนเรียนรู้คำศัพท์กันมาเยอะมากเลยเนาะ เหลือแค่บทเดียวแล้วนะคะ บทหน้าจะเป็นบทสุดท้ายกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ